Skin ผิวหนัง Young หนุ่ม เด็ก Leg ขา Star ดาว Brown สีน้ำตาล Plunge กระโดด Close ปิด Rapid รวดเร็ว Sell ขาย Sunshine แสงแดด Flat ห้องเช่า Outdoor ข้างนอก Rock โขดหิน Meaning ความหมาย Fly บิน Skin ผิวหนัง